ณ ท้องพระโรง
หยุดประนามฉัน ว่าวันทองสองใจเสียที
อีนางวันทอง มึงเลือกมา มึงจะอยู่กับใคร มึงจะอยู่กับไอ้แผน ไอ้ช้าง หรือไอ้จมื่นไว้ลูกของมึง
ขุนแผนก็แสนรัก อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน ส่วนขุนช้างก็ไม่เคยมีเรื่องทำให้ขุ่นเคืองใจ ส่วนเจ้าหมื่นไวยที่เป็นลูกชาย ก็รักเท่ากับผัว ก็มันภาษาจงเลือกให้ข้าเสียเถอะ
อีนางวันทอง อีสองใจ อีกาลกินีเอามันไปประหาร ไม่
ไม่
ยอมแม่
ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมให้ไปเด็ดขาด
ไม่
ไม่ได้
แม่ แม่
ไม่
ณ ลานประหาร หลังจากที่พระพันวษาตัดสินโทษประหารนางวันทอง ทุกคนต่างเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมาก
พ่อพายงามของแม่เอ๋ย วันนี้แม่ต้องจากลาเจ้าไปเสียแล้วเพราะเย็นนี้ ร่างกายของแม่จะจมลงบนดิน เราเกิดมาไม่เหมือนแม่ลูกคนอื่น พ่อเจ้าก็จากแม่ไป แม่ได้แต่ทุกข์ ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เห็นกันอีกแล้ว
แม่เลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็ก ไม่เคยให้ข้าได้ลำบาก ตอนที่ข้ายังเด็ก ก็ข้าเคยทำอะไรให้แม่ขุ่นเคืองใจ ขอให้แม่ยกโทษให้ข้าด้วย
อนิจจาเอ๋ย เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน แล้วรักกลับต้องมาจากพี่ไป
ข้าจะไปขออภัยทานโทษให้แม่ ขอให้พ่อเฝ้าแม่ อย่าให้ใครมาฆ่าแม่ของข้า
ณ ท้องพระโรง พระไวยเข้าไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษา พอไปถึงพระไวยก็ท่องคาถามนต์มหาเสน่ห์
เอาไอ้เจมึนไว้ มึงไปไหนมาหรือ อีวันทองแม่มึงเขาฆ่าแล้วหรือยัง
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด อันมารดาของเกล้ากระหม่อมเป็นหญิงชั่วมัวเมาในราคะก็จริง พระองค์จะพิโรธก็ควรแล้ว หากเป็นคนอื่นข้าจะไม่สงสาร แต่เป็นมารดาที่อุ้มท้องเกล้ากระหม่อมมาตั้งเก้าเดือน สารพัดพระคุณจะนับได้ ตั้งแต่เล็กข้ายังไม่เคยตอบแทนบุญคุณ หากจะปล่อยไว้ก็หาควรไม่ ขอพระองค์พระราชทานชีวิตพระมารดาของข้าไว้ด้วยเถิด
เอาเถิด กูเห็นแก่ความดีของมึง กูจะยกโทษให้แม่มึง มึงรีบไปเถอะเถิด เดี๋ยวจะไม่ทันการ
ขอพระทัยพะยะค่ะ
พระไวยและพระท้ายน้ำรีบควบม้าไปคนละตัว แล้วเอาธงขาวโบก ทำให้พระยายมราชเข้าใจผิดคิดว่าให้รีบประหารนางวันทอง
ผม ด็จพระพรสาคงกลิ้วและเป็นแน่ที่ยังไม่ได้ประหารนางวันทอง รีบเถิดพวกเองประหารนางวันทอง
ขอรับ
โธ่แม่เอ๋ย
นางพิมพา
ข้าอุตส่าห์ไปขออภัยทานโทษให้แม่ เกิดมายังไม่เคยทดแทนพระคุณแม่เลยสักครา
ทำใจให้สบายเถอะเธอ เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
หลังจากนั้นพระยายมราชก็ให้นำผ้าขาวมาห่อศพ แล้วรักษาศพให้ดี ขุนช้างได้ไปบ้านของนางศรีประจันเพื่อแจ้งข่าวเรื่องการตายของนางวันทอง ขุนช้างไปถึงก็เจอนางสายทองเป็นคนแรก
แม่ศรีประจัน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  แม่ศรีประจันแม่ศรีประจันแม่ศรีประจัน
รอประเดี๋ยว
แม่ศรีประจัน
มาแล้วมาแล้ว มีอะไรด้วยขุนช้าง
นางวันทองได้ถูกพระพันวษาสั่งโทษประหาร ตอนนี้นางตายแล้ว ศพอยู่ที่วัด
โธ่พิมพ์น้องพี่ เยเจ้าจึงด่วนจากพี่ไปแล้วเช่นนี้ แล้วหลังจากนี้ข้าคงไม่ได้เห็นหน้าเจ้าอีกแล้ว
เป็นอะไรหรือนางสายทอง
นางพิมพ์ถูกประหารแล้ว
จริงหรือขุนช้าง
จริงขอรับ หมื่นจวัยได้ลักพาตัวนางวันทองไปจากข้า ข้าจึงไปยื่นฎีกาต่อพระพันวษา พระพันวษาจึงตรัสถามว่านางจะเลือกใคร แต่นางเลือกไม่ได้ นางจึงโดนโทษประหารขอรับ
รู้อย่างนี้ข้าจะไม่ให้ลูกของข้าไปเอาใครมาเป็นผัว ไม่ว่าไอ้ขุนช้างหรือไอ้ขุนแผน แย่งกันไปมาเหมือนลูกข้าเป็นสิ่งของ
พระไวยได้ไปแจ้งข่าวต่อพระพันวษา
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า
เอาไอ้จมื่นไว เป็นยังไงบ้างหลังจากที่กูยกโทษให้แม่มึง
ข้าไปไม่ทัน แม่ข้าโดนประหารเสร็จแล้ว
กูสงสารมึงยิ่งนัก แต่เอาเถิด กูจะช่วยเรื่องงานศพแม่มึง มึงมีอะไรให้กูช่วย มึงก็บอกกูมา
ขอบพระทัยพะยะค่ะ
หยุดประนามฉัน ว่าวันทองสองใจเสียที ตรงที่นั่งนี้ ใครจะรู้ถ้าไม่ลงเป็นฉัน ลำบากแค่ไหนที่ต้องเลิกต้องทำแบบนั้น ไม่เลือกก็โดนลงทัน ต้องโทษประหารอาญาสองใจ หนึ่งใจก็รักคุณแผน
สวัสดีครับ ผมนายชัยมงคลสมเขาใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สองครับ รับบทเป็นขุนช้างครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ กันทวังครับเลขที่เลขที่สามอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีปีที่หกครับ รับบทเป็นขุนแผนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kinnaree คงคาไหว เลขที่ หก รับบทเป็นพระไวยลูกของนางวันทองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐนิกาคิดคล่องเลขที่แปดรับบทเป็นนางสายทองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิศามณีใจใหญ่ เลขที่ สิบเอ็ด รับบทเป็นนางวันทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลบริบูรณ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่ สิบห้า รับบทเป็นพระพันวษาและเพชฌฆาตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียรสอนสืบสุขเลขที่ สิบหก รับบทเป็นพญายมราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาทิตยา อินชู เลขที่ ยี่สิบสี่ รับบทเป็นนางศรีประจันค่ะ